สวัสดีค่ะทุกคน DA SARUDA_L นะคะ วันนี้แดดดีมากเลยค่ะ เราจะออกไปข้างนอกกันนะคะ ดิ้งดิ้งดิ้งแต่ก่อนอื่นอย่าลืมเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ Atomy Absolote ตัวนี้ดีมากเลยค่ะ ช่วยปกป้องแสงแดดได้อย่างยาวนาน ผิวชุ่มชื้นกระจ่างใส ลดริ้วรอย เกลี่ยง่ายด้วยนะคะ ผิวเรียบเนียน ไม่ทิ้งคราบด้วยค่ะ แล้วก็พร้อมคุณค่าอาหารผิวนะคะ ถูกด้วยค่ะทุกคน สี่ร้อยสี่สิบ บาทเอง <laughs> และวิธีใช้ก็ง่ายมากเลยค่ะ ง่ายจริงๆนะคะ เราแค่เปิดฝาแล้วก็บีบเข้าไปบนผิวนี่เลยค่ะ แล้วก็เกลี่ยเบาๆนะคะ เกลี่ยเบาๆดูเนื้อเขาสิ เนียนใช่ไหมดูสิ เนียนมากนะคะ ทาให้ทั่วหน้าเลยค่ะ นี่ แล้วนางก็จะใสปิ้งแบบนี้เลยค่ะ ทีนี้เราก็พร้อมที่จะออกไปแล้วนะทุกคน นี่ iPad แล้วก็กระเป๋าบางเบากระจก แล้วก็ Three Second Beauty นะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ พร้อมแล้วนะคะเดนเดนเดนพร้อมแล้วค่ะ ใส่แมสโอ้ขาดไม่ได้เหมือนกันอ่ะไปแล้วนะ จะไปแล้วนะ โอ้ลืมใส่หมวกกันน็อกค่ะ ใส่ด้วยนะคะทุกคนเพื่อความปลอดภัย บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย